หลายท่านกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าเมืองปันสุขคืออะไรวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะเมืองปันสุขเกิดจากการโคจรมาพบกันระหว่างฟิวส์กับ k คค่ะฟิวส์ผู้ให้บริการ MVNO บนแพลตฟอร์มออนไลน์100%ส่วน k คผู้ประกอบการที่มีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า40,000รายกระจายอยู่ทั่วประเทศปัจจุบันกิจการโทรคมนาคมถือเป็นแบ็กบน ในการเชื่อมต่อผู้คนเข้าไว้ด้วยกันด้วยระบบเว็ตเวิร์กผู้คนสามารถมีอาชีพมีรายได้บนโลกออนไลน์จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้เรามีรากฐานที่แข็งแกร่งวันนี้ k 4จึงพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ความสำเร็จขั้นถัดไปเราจึงสร้างศูนย์กลางเพื่อจำหน่ายสินค้าและบริการที่มีความหลากหลายจึงกลายเป็นเมืองปันสุข ที่มีเน็ตเวิร์กกระจายอยู่ทั่วประเทศโดยมีระบบการทำงานในรูปแบบออนไลน์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในหลากหลายด้านไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องสต๊อกสินค้าลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพียงใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถเชื่อมต่อผู้คนได้ทั่วโลกเมืองปันสุขจึงกลายเป็นส่วนเสริมสำคัญในการสร้างรายได้อีกทั้งยังมีสวัสดิการ ให้แก่ตัวแทนจำหน่ายอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นประกันภัยกลุ่มกลุ่มเครดิตยูเนียนสมาคมชาวนากิจและเรายังตอบแทนสังคมผ่านมูลลนิธิซิมปันบุญอีกด้วยดังนั้นเมืองปันสุขซึ่งสามารถส่งต่อความสุขได้ทุกวันเรามาแบ่งปันความสุขด้วยกันนะคะ